คำว่าบ่เป็นหนี้นะครับ เอา คำว่าบ่เป็นหนี้บ่ดิ้นรนครับคำนี้ผมเชื่อมาตลอดนะครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบผมอีกแล้วนะครับกับเซลมอดอำค่าสาขาปลวกแดงนะครับกับช่องชาวเปรูพาดูรถนะครับเมื่อนี้น้องได้ขั้นไม้เขามาครับเป็น Isuzu Hi-Lander 4 ประตูนะครับปี 12 นะครับพร้อมจัดส่งของแต่งมารอๆนะครับข้างหน้ายางแรกเล่นบ่นี่ โลโก้สีแดงพร้อมกับแคปล่านะครับ ตัดกับกระจังหน้าโครเมียมนะครับเงาๆเลยนะครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับหัวกระสุนคันนี้นะครับเป็นตัวยอดฮิตระดับหนึ่งนะครับในสมัยนั้นนะครับก็มาพร้อมกับแบบการจัดทรงลงล้อตัวสูงให้เป็นทรงยีราฟแคระนะครับมากับล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ คันนี้งามๆเลยนะครับตัวนี้เป็นโตผมคิดว่าน่าจะเป็นท็อปอยู่นะผิดเพี้ยนนะครับจากประสบการณ์เซลล์ป้ายแดงมานะครับกับตัวนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมองข้างกระจกนะครับพร้อมกับฝาครอบนะครับสีเหลืองตัวรถนะครับแล้วก็มือเปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับเห็นบ่งามๆอันนี้ของแท้จากโรงงานนะครับไม่ได้ขอติดเองนะอันเนี้ยนะครับกับราวบันไดนะครับสีเทานะครับตัดกับสีดำนะครับเป็นสีประตูนะครับงามๆ คันนี้ก็จะแต่งมากถือว่าแต่งระดับหนึ่งเลยนะครับ งามๆครับคันนี้ อยากฟังเสียงทอสันว่าอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งข้างในกันครับว่าเป็นยังไงแน่ บับ เป็นเบาะผ้าแอบซิ่งนะครับคันนี้แอบซิ่งนะครับนี่มีวัดบูทให้ตัวนึงนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงทอกัน วัดบูทบ่ครับ60 ปอนด์ครับ หนักๆเลยมาฟังเสียงทอป่ะนี่ พุ่นแล้ว
มาใกล้ๆมาใกล้ๆอย่าเหยียบแห้งเขานอนอยู่
อ่ะ
มาฟังเสียงก่อน
มาฟังเสียงทอกันครับเสียงทอเนี่ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบโอ้เธอหวานเจี๊ยบเป็นมาได้เดี๋ยวนี้เห็นปะ ทอตัวนี้อยู่หน้าเผา นะครับอยู่หน้าเผาเสียงมันหวานเลยนะครับเสียงทอคันนี้นะครับ ก็แต่งมาระดับหนึ่งครับมาพร้อมกับค้ำป้ายนะครับมีค้ำป้ายพร้อมเด้ จัดค้ำป้ายมาให้งามๆนะครับ ค้ำป้ายบ่นี่ Z Festive นะครับ DDI VGS นะครับคือตัวท็อปนะครับของรุ่นนั้นนะครับปี 12 นะครับยังไม่ได้เปิดราคานะครับ เดี๋ยวผมมาถามก่อนว่ารถปี 12 4 ประตูนะครับตัวท็อปตัวสูงตัวนี้นะครับ พี่ๆอ่ะคิดว่าจะขายในราคาเท่าไหร่ผู้ใดเม่นมาถือใจผมขายในราคานั้นเอาว่า
ให้เขาเม่นมา200ดิ
โอ้ยเอาไปเครื่องขา <laughs> แบ่งเครื่องไหน <laughs> นะครับ
ไอ้เรื่องของเครื่องใช่ไหม
เราเบิ้งของเครื่องกันแน่บันนี้นะครับ โอ้ตากล้องผ้า อะไรไหม มาเบิ้งของเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2.5 นะครับ DDI นะครับ 2.5 DDI มาดูห้องเครื่องกันหน่อยนี่ครับ อุ้ย
บุยแปลว่าอะไรบุย
บุยบุย นะครับ
บุยแปลว่าอะไร
โอ้ งามๆเลยนะครับเห็นบ่หัวน็อตฝากระโปรงยังบ่ขันเอาแต่ว่ารถ11 ปี เจ้าของเก่าเขาจะดูแลดีส่ำใดเจ้าว่า แผ่นพงแผ่นเพจบ่มีห้อยแกะห้อยแงะห้อยงัดเลยนะครับ ขนาดท่ออินเตอร์ยังเหมือนท่อยางอยู่อ๋อ สวยงามครับคันนี้ เม็ดองเม็ดอาข้างเทิงอยู่ครบครับบ่มีอหย่างเปลี่ยนไปเลยเห็นบ่คำต่อคำเตือนแผ่นเพจทุกแผ่นแผ่นพลาสติกอยู่เบิดครับ ว่าจะเป็นกันความร้อนนะครับก็อยู่ครับครบเบิดเลยนะครับเห็นบ่ลูกยงลูกยางกันกระแทกของฝากระโปรงอยู่ครบ ทุกอย่างคือดีเบิดครับ
ไฟสีเหลืองนะยังน้อยเนาะ
ไฟสีเหลืองเดี๋ยวมื้อนี้ไปคัดให้ครับเพราะว่าเขาหัวแต่เขามาเนาะรถหัวแต่เขามา ก็ต้องมาเก็บตามสภาพเข้ามามือสองนะครับก็จะคัดตาไฟให้ห้องของเครื่องแล้วเก็บรายละเอียดให้เบิดเลยนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งมอบเช็คเครื่องเช็คแอร์เช็คแต่ว่าดังไหมนะครับเช็คให้เบิดทุกอย่างครับส่งมอบรถมือสองให้เป็นรถป้ายแดงนะครับเต้นอาหมข้ามเฮานะครับสามารถที่จะให้ลูกค้าดีๆเลยนะครับเบื้องต้นก็ให้เบื้องของเครื่องก็ฟังเสียงไปแล้วนะครับบัดนี้ก็ บ่มีหยังคือเพราะว่ายังไม่ได้เปิดราคานะครับก็ยังไม่ได้ให้ค่างวดนะครับก็เดี๋ยวนะครับคนใดนะครับที่สนใจรถไว้ใช้งานนะครับหรือ ว่ามองหา4ประตูเตี้ยๆแต่งซิ่งๆครับวัยรุ่นทำกินอยู่นะครับก็แนะนำเลยครับเป็นแค่นี้ครับเป็น Isuzu นะครับ4ประตู Hi-Lander นะครับปี2012นะครับราคาเปิดผู้ใดมากเปิดมากนะครับสำหรับผู้ใดนะครับที่มาคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็ซอยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับหรือว่าอยากจะโทรสอบถามผมมาตีน้ำมอดให้เบอร์ไว้นะครับ0886932218 ครับมื้อนี้เสื้อมาขออนุญาตลาไปก่อนครับโทรได้เด้อครับสวัสดีครับ